เรารู้ว่าตัวเองคร่อมเนี่ยเราก็จะพยายามลงไม้ให้มันมาจากด้านในมากขึ้น แต่ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเป็นการลงมาจากด้านในปุ๊บ แล้วหน้าไม้เปิดนะครับ กลายเป็นตีแล้วดันออกขวา ทีนี้คนที่ตีคร่อมเนี่ยก็จะไม่กล้า downswing ให้มันเข้ามาจากด้านใน แล้วก็จะกลายเป็นกลับมาคร่อมเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้จะสอนวิธีการแก้ให้ไม้ลงมาจากด้านใน และลูกไม่ออกขวานะครับ การที่เราจะแก้คร่อมนะครับ ก็คือไม้ลงมาด้านในปุ๊บเนี่ยทีนี้หน้าไม้นะครับ จะต้องคว่ำลงมาที่พื้นนิดนึงแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วหมุนเข้ามาตี มันถึงจะได้ลูกที่ตรงออกไปนะครับ แต่ถ้าเราแค่ ดึงไม้มาจากข้างในเฉยๆแต่หน้าไม้เปิดแบบนี้นะครับ หมุนเข้าไปตีปุ๊บเนี่ยก็คือกลายเป็นออกขวา ทีนี้พอเราออกขวาแล้วเราไม่ได้แก้มือนะครับ เราก็จะมาชดเชยเรื่องเดิมก็คืออ้อมไม้มาข้างหน้าให้ลูกมันตรงก็คือ ตีพุ่งไปทางซ้ายแล้วเฟดออกมาเป็นอาการคร่อมอาการเดิมนะครับ ขึ้นปุ๊บดึงไม้ลงมาข้างๆนะครับ กระเป๋ากางเกงขวานะครับ ให้มืออยู่บริเวณนี้นะครับ อย่าให้ไม้ชี้มาด้านหน้าแบบนี้นะครับ มาปุ๊บเนี่ยมือซ้ายเราก็จะโก่งลงประมาณนี้นะครับ เราจะไม่เห็นโลโก้ถุงมือหันเข้ามาหน้าตัวเองนะครับ ถ้าเกิด downswing ลงมาปุ๊บเนี่ยแล้วโลโก้ถุงมือขึ้น เราสามารถมองเห็นโลโก้ถุงมือได้เนี่ยแสดงว่าหน้าไม้เปิดนะครับ เราต้องบิดฝั่งตรงข้ามครับ ก็คือมือต้องโก่งลงแบบนี้นิดนึง แล้วเช็คจุดไม้ไม้อยู่ด้านข้างลำตัวพอดีแบบนี้นะครับ แล้วหมุนเข้ามาตีครับ จังหวะพอเราได้ตรงนี้นะครับ ที่เหลือเนี่ยเราไม่ต้องคิดอะไรเลย หมุนผ่านไปเฉยๆครับ ไม่ต้องหมุนมือเพิ่มก็ได้ครับ คือเราแค่ตั้งหลักตรงนี้ให้ได้ แล้วหมุนผ่านไปนะครับ ก็ลูกก็จะตรงขึ้นนะครับ